เรื่องผ้านี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุที่เอาไว้บูชาในของที่อยู่ระดับสูง ก็คืออย่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครับผ้าก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เอาไว้บูชาได้เหมือนกัน
อ๋อครับ
ก็จีวรก็สามารถบูชาได้เป็นผ้าเหมือนกันครับผม
อ๋อครับผม
นี่ก็เลยเลือกที่จะบูชาผ้าห่มเจดีย์
ตอนนี้นะครับสะพานบุญของเราก็ขึ้นไปยังข้างบนอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้สะพานบุญของเราก็เจตนาด้วยการที่จะนำผ้าไตรนะครับขึ้นไปบูชาสารีริกธาตุด้านบนนะครับแล้วก็จะมีผ้าแดงประมาณ40 เมตรที่ไว้ห่อองค์พระนะครับซึ่งก็จะถวายที่นี่แต่ว่าก็เดี๋ยวในช่วงจริงๆผ้าแดงอาจจะถวายกันในช่วงเทศกาลลอยกระทงแต่ว่าวันนี้เรามาถวายกันก่อนนะครับก็ผ้าแดง40 เมตรแล้วก็ผ้าเหลืองไว้สำหรับห่มองค์พระตามจุดต่างๆของเจดีย์แล้วก็พันข้างบนด้วยยังไงวันนี้ถ้าเกิดใครดูแล้วก็อยากมาร่วมบุญหรือว่าอยากจะนำผ้าแดงมาถวายก็สามารถมาถวายกันได้นะครับซึ่งความหมายของการห่มผ้าแดงก็คือเสริมสร้างสิริมงคลแก่ชีวิตของเรานะครับผมและเราไปดูกันกับคลิปที่นำผ้าแดงขึ้นไปถวายกันครับ ประเพณีห่มผ้าแดงถวายองค์บรมบรรพตณวัดสระเกศหรือภูเขาทองเป็นเทศกาลที่เป็นที่นิยมของคนกรุงเทพซึ่งมีมายาวนานมากกว่า10 ปี เจดีย์ภูเขาทองนั้นถูกสร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ส่วนพิธีห่มผ้าแดงมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 หลังจากได้ทรงรับพระบรมสารีริกธาตุมาจากประเทศอินเดียในพุทธศักราช 2420 โดยพระเจ้าสิงหลแห่งลังกาได้ถวายพระเขี้ยวแก้วแด่พระองค์ซึ่งเดิมทีพระเขี้ยวแก้วได้ประดิษฐานในพระบรมมหาราชวังต่อมาได้อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมาประดิษฐานที่บรมบรรพตหรือวัดสระเกศนั่นเอง การห่มผ้าแดงภูเขาทองนี้มีความเชื่อกันว่าการถวายผ้าแดงหรือผ้าซึ่งแต่ก่อนเป็นของสูงเป็นของหายากเป็นของที่มีราคาจึงได้นำมาถวายเป็นพุทธบูชาต่อศาสนาซึ่งในภูเขาทองด้านในนั้นได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้จึงเสมือนการได้ถวายจีวรแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนั่นเองส่วนตามความเชื่อในการถวายผ้านั้นจะช่วยให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญก้าวหน้าแก่ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ส่วนทำไมต้องเป็นผ้าสีแดงเพราะว่าความเชื่อที่ว่าผ้าสีแดงเป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองการถวายผ้าแดงหรือห่มผ้าแดงที่ภูเขาทองนั้นจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการเฉลิมฉลองและเป็นการขอพรให้ชีวิตประสบแต่ความสำเร็จตลอดมาตอนนี้นะครับเราก็ทำการกล่าวคำถวายแล้วก็ ห่มผ้าแดงที่ภูเขาทองแล้วนะครับก็กำลังไล่ห่มไปเรื่อยๆซึ่งภูเขาทองเนี่ยใช้ผ้าแดงประมาณ33ผืนนะครับแต่ว่าเราซื้อกันมา40ผืนดังนั้นไม่เป็นไรเราก็ห่มไปเรื่อยให้จนครบนะครับส่วนผ้าสีทองก็เดี๋ยวจะห่มกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราขออนุญาตห่มผ้าแดงให้ครบเรียบร้อยก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เรานะครับนำผ้าไตรเรานำผ้าแดงแล้วก็ผ้าเหลืองนะครับไปห่มที่ภูเขาทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาสักการะหรือมาบูชาโดยการนำถวายผ้าแดงผ้าเหลืองมาบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่ภูเขาทองก็สามารถนำมาถวายกันได้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็สามารถเข้าไปบูชาข้างบนได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสะดวกในการที่จะเช่าบูชาก็สามารถหาซื้อจากด้านนอกมาบูชากันได้นะครับโดยจำนวนเนี่ยในการที่จะใช้เนี่ยประมาณ33 เมตรแต่ว่าถ้าไงก็ซื้อเผื่อไว้แล้วกันหรือว่าอยากสอบถามวิธีการบูชาสักการะก็สามารถทักมาที่ช่องของเราได้นะครับผมทีมงานสะพานบุญของเราแนะนำและก็ยินดีที่จะให้ความรู้ในเรื่องของการบูชากันครับสำหรับวันนี้โจโฉสะพานบุญขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ